สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านทุกๆท่านเนาะจ้ะมื้อนี้ทางช่องนะคะ เบิกทรัพย์นาคีโอปอพารวย เบิกทรัพย์พารวยเนาะค่ะ จะโทรสัมภาษณ์คุณแม่หมอนะคะ แม่ไม่อยากดังค่ะ ค่ะ สวัสดีคุณแม่ค่ะ
เบิกทรัพย์สวัสดีโอ้ยฮอตสิมีเสียง
โอ้ย เป็นจังไดคุณแม่เมื่อวานนี่ไปทำบุญบ่จ้าโทรบ่ติด
ไป เฮ็ดบุญเฮ็ดทานซื้อน้ำซื้อผ้าไตรซื้อเทียนเข้าพรรษาโอ้ยหลายอย่าง
สาธุ
มีการให้ เอฟ ซี ล่ะ
โอ้จ้า
ให้ เอฟ ซี ทุกทุกคนเลย
เมื่อวานเป็นมื้อทำบุญ
โอ้ยบ่สบายหลายเป็นอิหยังคือเป็นจังซั่น
<laughs> รับสายหลายบ่แม่
รับสายหลายทั้งแบบไข้หวัดมันหวัดมันลงคอ
อืม
อันแทบจะบ่มีเสียงเอาน้ำฮ้อนทางไว้เอาน้ำฮ้อนทางไว้ เอฟ ซี ก็ก็เป็นพวงโทษวันพระฉันได้บัดเนี่ย
โอ้ วันพระบ่เบิ่งดวง
เบอบ่เบิ่งเด้
โอ
ต่อไปนี่เข้าพรรษาวันโกนกับวันพระเนี่ยดูไม่ได้เลย
้ จ้า
อืมเข้าสัมภาษณ์เอาทั้งเสียงเนาะ
จ้าได้จ้า
คือป้อยคากหลายเพราะว่าลูกว่าเฮ้ยเห็นหน้าเต็มๆแม่เอ้ยเห็นหอดทะเบียนรถพะนะ
<laughs>
โอ้ยในบ่ล่ะ
โอ้ย กินยาแล้วบ่แม่
ยังว่าหัวตะเวียกแล้วแม่หัวตะเฮ็ดกับข้าวถูเฮียนถูซ่านหัวตะแล้วอย่างตายออกไงบ่เฮ็ดก็บ่ได้แม่บ่มักสกปรก
อืม
เอาวันที่ยี่สิบสามนะเบิกทรัพย์
อันฝันดีบ่เอาความฝันก่อนก็ได้แม่
ความฝันแม่ล่ะมันฝันดีตลอด
ฝันว่าจังไดแม่
อัดเสียงบนละนี่นะ
จ้าจ้า
แหม
<laughs>
อัดก็อัดไปโลดแต่ว่าบ่ทันปล่อยเพราะว่าปู่บอกว่าเข้าพรรษาสามคืนจังปล่อยลูกกัน
จ้า จ้าจ้าเฮาก็เว้าความฝันให้ เอฟ ซี ไปตีเอาเนาะแม่เนาะ
เมื่อคืนนี่ก็ฝันฝันเป็นหยังคือฝันแต่แนวเก่าๆข้องเก่าๆ
อืม
ฝันว่าเขาเอาอันแห่ขบวนมาจักเสียวยังมาให้แม่
เออ
วันนี้เดี๋ยวจะได้ยินแต่เสียงเด้เสียงผู้ชาย
จ้า
ก้องแห้งแห้งเอาเข้าบ้านนี่เอาเข้าบ้านข้างหน้าขวามือนี่เข้าบ้านข้างหน้าขวามือนี่สั่นตั้งแม่ละนั่งฟังอยู่
อื
อีหยังหวัดเอาหยังมาเขาแม่ว่าเลือกด้วยตาไปมันละเป็นขบวนแม่ซี่
ม จ้า
เป็นขบวนแม่ซี่เลี้ยวไปเห็นแต่แม่ซี่
โอ
ตอน้นี้ล่ะคือคือบ่ฝันบ่บ่จบปานนี้ซั่นดอก
แม่ซี่
เจ้าของสิไข้บ่สะดุ้งตื่นน่ะตีสามกว่าสิเข้าตีสี่แล้วเด้นี่แม่ฝัน
อ
มันจับืจุดบ่ได้เพียงแต่เพิ่นว่าเลี้ยวเข้าบ้านบ้านหลังขวามือแต่บ่มันจ่อเฮียนเฮาห้องหัวนี่นะ
ม จ้า จ้า เอ้าอันแค่แห่เขา
เอาไปเอาเข้าไปนี่เอาเข้าไปนี่พนาได้ยินแต่ว่าเอาเข้าไปนี่
เขาบ้านแม่หมอนี่บ่จ้ะ
แม่นเอามันสิมีหลังใดล่ะเขาหลังนี่ขวามือเพิ่นวางจ้ะ
เออ
มันก็มันบ้านแม่นตัวจะจ้อแล้วเนาะ
อืม
เพราะว่าแม่พยายามสิจับจุดเอาปู่อย่ามาให้อย่างนี้นะลูกตีไม่เป็นนะสันดอก
<laughs>
ถ้าว่าฝันเอาเนื้อก็หาบมาหาบก็หาบก็หาบแบบใดมันแท้มันหาบเป็นสามสามตัวเนาะเออมันละหาบสามตัวจำจำที่แม่ปล่อย
เออ เลขมันได้ออกหามเนาะ บัดนี้ ทะเบียนบ้านแม่ตัวใดล่ะฮะนี่
จำ บ้านเลขที่แม่ก็สามที่ห้าหมู่หกกันตัว
อ้าวมันสิเป็นจั่งใดล่ะ
นี่เบิกทราบฟังแม่นี่ว่าฟัง
จ้ะ
จำได้บ่
จ้ะ
ที่แม่ฝันว่าเขาหาบเนื้อมาให้แม่น่ะ
จ้ะ
บ้านเลขที่แม่น่ะสามสิบห้าหมู่หก
อืม
เขาเขาเอาในหันน่ะมันถึกเลยน่ะต้องตุ้มเลย
อืม
เขาเป็นเป็นบ้าจะไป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 ตีว่าหาบแม่ตั้งแค่เขาหาบมาเข้าบ้านแม่บ้านสามสิบห้าหมู่หกน่ะหกสามสามหกคันดิ
จ้ะ จ้ะ อ้าวเนาะมหันเนี่ยแม่แม่คือบอกว่าบ้านเลขที่
เออ อุ้ยก็สามสิบห้าหมู่หกกับสามหกกันตัว
โอ้ยเนาะ
ป้าดนี่ดอกแม่ว่าให้มันละเอียดก่อนให้มันฝันละเอียดก่อนแม่จังสิอันนี้
จ้ะ ว่าเป็นหยังอันนี้เป็นความฝัน
เพิ่นมาอีหยังสันดอก
บัดนี้เลขลับแหม่
ความฝัน
เอฟ ซี เพิ่นถาเลขลับหางเดียว
เลขลับหางเดียวบอก เอฟ ซี วันที่ยี่สิบสามค่อยเอา
ยี่สิบสามจ้า
ยี่สิบสามเด้อยี่สิบสามตอนเช้าเช้าอย่างนี้แหละ
จ้า
เขาสัมภาษณ์ทั้งเสียงเอาโลดถือถือระเบิดลงอีกแล้วเออเห็นฮอดนี่เออเห็นเบิดทัน เห็นฮอดหน้าปันนั่นว่าสิเปิดหน้าท่าส้นแม่เอ้ยท่าน
ให้มันสามตัวแตกจังเปิดหน้าเนาะแม่เนาะ
เออเปิดหน้าท่าส้นนี่ยังอัน
<laughs>
อันเห็นล่ะพระท่านลูกว่าเนี่ย
เออ
เออเห็นแต่ลูกจำแม่ได้เพื่อนก็จำแม่ไม่ได้หรอกท่านดอก
<laughs>
มาในตอนโอปอในช่องโอปอเนาะตอนโอปอหันกล้องเข้ามาเออเห็นฮอดดากรถเท่าสัน
จ้ะ <laughs>
สัมภาษณ์เอาเรื่องแม่บาทนี่สั้นอย่าพึ่งเด้ออย่าพึ่งเด้อบ่ต้องบ่ต้องเออแม่สั้น
เออ จ้ะ อืม
เขาจิจับบ้านเขาได้หมู่บ้านเขาได้ได้บ่ได้ได้แม่ก็เลยว่า
เออ
อันยังไม่ต้องไปบอกว่าอยู่บ้านไหนเพียงแต่บอกว่าอยู่อ่าอุดรก็พอแล้วสั้นลูกว่านะ
อืมจ้ะจ้ะมันเดี๋ยวมันจะดังเกินเนาะ
อืม มันมันอีหลีได้เบิกทรัพย์อืม
จ้ะ
เอาวันที่ยี่สิบสามตอนเช้าเช้าอย่างนี้แหละ
ได้ได้ค่ะแม่
เอาตามนั้น
แม่ฝันเที่ยเดียวแม่นบ่นี่อันฝันว่าเขาแห่แม่ชีเข้าบ้าน
ตรวจ แมนก่อนถึง ก่อนจะถึงวันนั้นเผื่อแม่ฝันอีก
อื
มันก็เป็นความฝันที่จำได้อยู่แต่มันคืออะไรแม่อยากจะรู้
ม จังว่า รอบที่แล้วนี่ฝันว่าเขาขนเนื้อเข้าบ้าน
เออย่อยสดๆแดงคืงมากในเฮาก็เป็นว่าว่าหาบหาบหาบนะ
เออเออแม่นอยู่
หาบยังล่ะหาบยังล่ะสันดอกหาบมันก็เป็นสามสามหกเนาะอ๋อก็บ่คือบ่คือพ่อ
<laughs> ค่ะ
อันงวดก่อนพูนที่ว่าแม่ไปเก็บเห็ดแม่ปล่อยไอ้หยังสองสองหก
อืม
สองสอเสือสอสามสอเสือสอสองสอสามมันก็เป็นสองสองหกสามสามหกคันเฮานำเลขความฝันตูมคือกันหรอก
อืม
แต่ว่าแม่ก็ว่าโอ้เอานำคนไปรดเอาไม่สนอกแม่ว่า
ค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ปล่อยนะ เอฟ ซี วันพระวันโกนเบิกทรัพย์พูดให้แม่ด้วยเข้าพรรษาวันโกนกับวันพระคุณแม่ไม่ดูนะ
จ้า จ้าจ้าได้
เออคุณแม่บอกบอกให้เบิกทรัพย์บอกให้ปล่อยให้บอกเอฟซี
ค่ะอันนี้เป็น
ให้คุณแม่หน่อย
ความฝันซื่อๆเนาะมื้อนี้
อ่าความฝันธรรมดายังไม่มีอะไรคืบหน้า
เอฟซีก็ ตีเอาก่อนเนาะ
เออก็ดีเหมือนกันแหละที่เบิกทรัพย์โทรมาก็บอกให้ เอฟ ซี ด้วยว่าวันที่ยี่สิบสามตอนเช้าๆอย่างนี้เนี่ยค่อยค่อยเอา
จ้า ใช่เพราะว่าอัน เอฟ ซี เพิ่นโทรมาว่าโทรไปบ่มันบ่ติดว่าซั่น
บ่ติดแล้วแม่บ่มีเสียงสิจะเว้ากับเขาเนาะ
โอ้ <laughs> เสียงแหบ
เพราะแต่มีเสียงมาเมื่อคืนนี่ตอนตีสองตีสามนี่นะ
อ
บ่จักซาล่าบ่จักทิฟฟี่บ่จักอัปปาเช่บ่จักเสือดำเอาบ่อยู่แม่ก็กินแลนกินน้ำร้อนอยู่ว่าซั่น
ืม แม่กินอันน้ำร้อนดูๆมันอากาศเปลี่ยนพร้อม
บักนาวกับเกลือแม่ก็เอาเบิดทุกแบบเบิกทรัพย์เอ้ยฮอดจังมีเสียงเนี่ยเออไข้แน่บาดเนี่ยเสลดบ่ติดคอซั่นดอก
เออ เสียงแหบเบิด
แม่ก็เป็นขั้นข้อหยิบๆ
จ้าไข้ตัวมีเสียงเว้านำลูกอยู่นี่
แม่นจ้ะมึงหันแม่ก็ไปยกโซ่ตำฮ้อนเด้ไม่ได้ยินเสียงมาเบิ่งเบิกทรัพย์แม่ก็เลยโทรกลับ
อืม อืมลูกว่าอยู่อันเมื่อวานแม่คือปิดเคียงว่าซั่น
มันวันพระใหญ่พร้อมฮอดตะเข้าพรรษา
อืม
คันมีไล่คุยกันแม่ก็สิแชทไล่บอกแต่หมู่สิว่ารับไล่นำกันเขาก็ฮอดอ๋อแล้วเขาก็บอกก็เลยมาบอกเพื่อนเพื่อนเด้อคุณแม่ไม่คุยด้วยบางคนก็หลงคุยอยู่หลงคุยแบบไปบุ
จ้า อืม
คุยไปก็บอกไปว่าเออบางคนก็นี่ละมื้อนี่ละแม่นัดนัดหลายที่สุดนัดเบิ่งแล้วก็สิ
โอ
สิเบรก้เราได้บัดนี้
จ้าจ้าโอเค
หลังก็ก็บอกแล้วว่าหลังหวยออกสองวันคุณแม่จะไม่รับดูนะ
ค่ะ
คือจะดูวันนี้แหละแล้วก็หยุดเลยนะ
ค่ะ
เออถึงโทรมาเอาเลขก็ยังไม่ได้ก็ต้องรอที่ยี่สิบสามเบิกทรัพย์เป็น
จ้าได้ค่ะ
เป็นอันบอกให้เขานั่นเนี่ย
จ้า
จ้ะสรุปก็คือยี่สิบสาม
จ้าเลขลับหางเดียวเนาะ
ค่ะเลขรับผังเดียวที่ยี่สิบสามตอนเช้าปล่อยเลย
จ้า
ค่ะ
สาธุเอาให้แม่พักผ่อนเด้อจ้า
แล้วแต่บุญบารมีไผมันเด้อบานเพราะมันเป็นเลาะบันงวดที่สิบแล้วย่างเข้ามางวดที่สิบแล้ว
จ้า
บางที่เขาก็เมื่อยเด้
แม่นมื้อนี้ก็
เบิกเป็นไส้หลายกับเบิกคือเบิกเงินกับเงินกันหน่อยและหน่อยได้บุญกับสิ <laughs> พูดไปก็โอ๊ยมันไม่รู้เขาไม่รู้จะเข้าใจเหมือนเราหรือเปล่านะแต่ว่าก็ให้ความหวังอ่ะ เอฟ ซี อยู่
จ้ะคือว่าแม่บ่มีเสียงแม่เจ็บคอเนาะค่ะ
ขอให้แตกที
อันนี้เป็น
เจ็บข้อ
ความฝันไปก่อนเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แมน
อ่า ขอบคุณคุณแม่
ฝันว่ามีขบวนแม่ช
จ้าจ้าเอาทวนอีกรอบ
ี แม่ชีแห่มาเอาของมาให้บ้านแม่อีกแล้ว
จ้า
เออแต่มันคืออะไรยังไม่รู้ยังสรุปไม่ได้
ค่ะมีแต่บ้านเลขที่เนาะสามสิบห้าหมู่หกเท่านั้นเนาะค่ะ
เออ จ้ะจ้ะจ้ะ